กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมา จอบเบิ่งสวนคือเก่าแหล้วครับ พี่น้องเอ้ย จักสิเป็นจั่งใดครับ บ่ได้มาก็หลายมื้อแล้วเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไป จอบเบิ่งสวนอีกคือเก่านะครับ ว่าต้นมักแตงที่เราเคยปลูกไว้นี่มันใหญ่แล้วบ่เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับ พู้นพี่น้องเอ้ยสวนก็อยู่ไกลเติบอยู่เดี๋ยวจะพาพี่ พาน้องย่างไปเบิ่งนะครับอันนี้บรรยากาศยามช่วงบ่ายนี่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่างแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเอ้ยก็มาเฮ็ดคลิปคือเก่าครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ อ่ามื้อนี้ก็ค่อนข้างร้อนแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย แต่สิพาไปเบิ่งสวนครับพี่น้องโดนแล้วล่ะบ่ได้มา ว้าดอกพี่น้องเอ้ยหลังจากบ่ได้มาหลายมื้อเนาะ ก็ ต้นมะเขือปอกเนาะพี่น้องก็ใหญ่หมดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ได้กินเนาะบ่ถึงกับว่าได้ขายดอกพี่น้องเอ้ย ดีกว่าเฮาปล่อยให้พื้นที่มันว่างเนาะก็เป็นกิจกรรมอีกแบบนึงเนาะพี่น้องเอ้ย ป้าโต มีแต่ต้นงามๆครับ โอ้ยข่อยเห็นนี่ข่อยสะออน ต้นมะเขือเทศไหมพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ ปลูกไปสั้นแหละพี่น้องเอ้ยปลูกไปอันพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ว้าดอกงามคัก ตอนนี้ต้นมะแตงเฮานี่กำลัง เป็นหมากงามๆเลยนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องตอนแรกที่ผมมาถ่ายตอนนั้นนี่มันยังบ่ทันมีแม่นบ่ตอนนี้นี่มีหลายสิ่งหลายอย่างปลูกขึ้นมาและก็ใหญ่ พร้อมที่จะเก็บไปรับประทานได้เลยพี่น้องเอ้ย มาดอก ต้นมะแตงก็เป็นหมากหลายพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นหมากคลอแคลแล้วครับผมยังบ่ทันใหญ่พอปานใดดอก จะเก็บไปกินหลายรอบแล้วมะแตงก็ได้ เบิ่งพี่น้องเอ้ยจะได้สิเก็บไปเฮ็ดแนวอยู่ตัวนี้ มาดอก คักๆๆๆหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ต้นมะแตงแล้วก็ต้นมะเล่นเนาะพี่น้องต้นเอ่อ หัวตะไคร้ ปลูกรวมๆกันหลายๆอย่างเนาะไอ้ต้นมะ ฮุ่งนี่ มันงำบ่หรือว่าจังใดมันบ่เป็นหมากเนาะ ใบกะเพรา อ่าเยอะแยะเต็มไปเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะวิถีชีวิตของคนเฮาเนาะ มีอิหยังพอเฮ็ดก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องคนเฮานี่เกิดมาบ่อยู่ฮอดร้อยปี สิ่งใดดีก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้อง อย่าไปคิดหยังหลายแม่นบ่ ป้าดอกพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายคัก ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งพี่น้อง ป้าแต่ต้นมะเขือไหม ต้นบากใหญ่ ต้นมะเร็นกับปลูกหลายได้พี่น้องปีนี้ปลูกมะเร็นปลูกหลายขนาด แต่ว่าออกผลดีไหมแต่ผลดีที่สุดนี่คือต้นมะเร็นเด้อพี่น้อง ต้นมะเขือนี่ก็ดีคือกันแต่ว่าส่วนมากนี่เป็นดอกแล้วหล่น บ่ค่อยเป็นลูกบ่ค่อยออกอันนั้นไหม บ่ค่อยเป็นหมากไหมพี่น้องเป็นอยู่แต่ก็บ่ถึงกับว่าดก เมื่อก่อนนี่เคยปลูกเทื่อนึงนะพี่น้องต้นมันเขือปอกนี่ โอ้ถือว่าดกสุดยอดเลยแต่ปีนี้นี่จักเป็นหยังพี่น้องบ่ค่อยดกไหม อ้าโธ่ ก็สวัสดีวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ ก็เป็นกำลังใจให้กันครับสำหรับคลิปนี้สบายดีสวัสดีครับ